วันละ อันนี้ดีกว่าไปฟังคลิปดีกว่านะคุณโอมกับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ แกไปทำอะไรกัน อ่ะนำเสนอข่าวสักนิดครับฟังเสียงคุณโอมกับคุณนิพิฏฐ์ครับ
หลังจากที่ รอการประกันตัว
ก็โอเคครับก็ก็ก็
ในคดีหมิ่นประมาท
ก็ปกติครับ วันนี้เป็นการยื่นฟ้องนะครับพอยื่นฟ้องเสร็จศาลรับฟ้องไว้ก็เราต้องประกันตัวครับ
แล้วหลังจากนี้มีเราจะดำเนินการขั้นตอนต่อไปอย่างไรบ้างครับ
เอ่อก็มีการ นัดไกล่เกลี่ยนะครับ มีการนัดไกล่เกลี่ยแล้วก็นัดตรวจพยานหลักฐาน
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่เจ็ดพฤษภา
กี่โมงครับ
เอ่อกี่โมง
เจ็ดแบบเก้าโมงเช้าครับ
เก้าโมงเก้าโมงใช่ครับใช่
เก้าโมงเช้านะฮะ แล้วทางคุณโอม
ครับ
ก็ก็รอฟังเขาว่าเขาจะมาไกล่เกลี่ยไหม
แล้วถ้าหากว่าเขาไม่มาล่ะครับ
ถ้าไม่มาเราก็นัดตรวจพยานหลักฐานแล้วเรานัดล่วงหน้าไว้แล้ววันที่เก้าวันที่เก้ามิถุนา
เรานะ วันที่เก้าเลย
ครับครับ
แล้วนี้เราเราพอจะมีทางต่อสู้ทางคดียังไงบ้างครับ
เอาเราเราก็ต้องเราก็ต้องสู้อยู่แล้วแต่เราจะไม่พูดอะไรเยอะตอนนี้นะครับเพราะเรา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็คิดว่าเขาก็ฟังอยู่เหมือนกันว่าเราพูดอะไรครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่นิพิฏฐ์มากนะครับขอบคุณมากเลย
ยินดียินดียินดีโอยินดีครับอย่าไปพูดอะไรมันเป็นผลเสียกับคดีนะ
ได้ครับผม ครับ ขอบคุณทางพี่นิพิฏฐ์อินทรสมบัตินะครับทนายความเพื่อประชาชนแล้วก็ ขอบคุณกระบวนการยุติธรรมที่เปิดโอกาสให้เราต่อสู้คดี ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ อ่าสนับสนุนและก็ให้กำลังใจเราตลอดมานะครับโดยพี่นิพิฏฐ์เนี่ยคือแกทุ่มเทกับสิ่งช่วยทุ่มเทเพื่อพิสูจน์ความจริงให้กับ กับสังคม แกหมดเงินไปหลายแสนมาก คือ
เออ
คือแบบ คารวะท่านเลยครับขอบ
พี่อยู่ทางออกใช่ไหมน้องไปรอทางออกไหมก่อน
ครับ ครับก็ต้องขอคารวะท่านพี่นิพิฏฐ์นะครับ
ไม่ไม่ใช่ทางเข้านะเมื่อเช้าเราพักทางเข้าใช่ไหม
ผมผมจะขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ
เออเออ เออพี่พี่อยู่ทางออกทางออก
ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวผมอยากพูดมากไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมอบหมายพี่นิพิฏฐ์ ดูแลนะครับ สื่อทุกท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลยังไงก็ถามที่พี่นิพิฏฐ์นะครับนะครับผม
พี่
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับพี่ นู่น อ่ะปิดไลฟ์
ครับ ก็ จะส่งพี่นิพิฏฐ์ก่อนแต่สถานเข้ามาพี่นิพิฏฐ์ ขอบคุณครับพี่
อ่ะ
ครับก็วันนี้ เมื่อกี้เนี่ยครับก็ศาลได้ ออกมาคุ้มครองสิทธิ์นะครับว่า เราจะเดินทางไหนต่อ ศาลท่านก็บอกว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยก็ อ่า
ไปไปในรถ
ก็ลองคุย ก็ลองคุยกัน
เดินไปด้วย ร้อน
ลองลองคุยกันกันก่อน ก็ลองคุยกันก่อนดีไหม อ่า ทางทางทนายความนะครับพี่นิพิฏฐ์จะบอกว่า ก็ขอคุยก่อน แต่ว่าถ้าเกิดเขายังไงเนี่ย ก็นัดเผื่อไปแล้วพิสูจน์หลักฐานกันวันที่หก จะมีเจ็ดพฤษภากับหกมิถุนายนนะครับ
อืม
สองวัน ถ้าเกิดว่า อ่ายอมไกล่เกลี่ยหรือยอมจบเนี่ยก็จบวันที่หกอ่าประมาณที่เจ็ดพฤษภาแต่ เราไม่ต้องการจบและได้แถลงกับศาลแล้วว่าเราไม่ขอจบและขอ ขอ นะ ครับไม่อยากพูดมากไม่ได้นะครับผมไม่สามารถพูดมากได้ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยผมนะครับ และขอบคุณพี่นิพิฏฐ์นะครับที่อ่าช่วยเหลือผมมาโดยตลอดขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ และขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Female voice.
คือปรบมือให้ทั้งคุณโอมคุณนิพิฏฐ์คุณนิพิฏฐ์นี่มาเป็นทนายให้เลยถ้าจำได้คดีนี้คือคดีที่คุณโอมเนี่ยถูกทักษิณฟ้องว่าหมิ่นประมาทเขาว่าเที่ยวไปโพสต์โพลธนาว่าเขาเนี่ยไม่ได้ป่วยจริง นะฮะก็ถูกฟ้องแต่กว่าจะได้ฟ้องเนี่ยคุณโอมไปนั่งเฝ้าโรงพักอยู่คือมันไม่ยอมฟ้อง เพราะถ้าฟ้องก็ไปพิสูจน์กันในศาลว่าตกลงมึงป่วยไม่ป่วยไง เดี๋ยวค่อยว่าการพูดมากไม่ได้พี่นิพิฏฐ์บอกอย่าพูดมากก็เมื่อกี้ถึงได้บอกพี่นิพิฏฐ์บอกโอมไม่ต้องพูดมากมันพูดกันในศาลเสียเสียรูปคดีนะแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะคุณนิพิฏฐ์ก็ช่วยไปเยอะเพราะมันต้องมีค่าเดินทางนู่นนี่นั่นประกันตรงประกันตัวคุณโอมเองขึ้นมากรุงเทพก็มีค่าเดินทางผมเองก็คุณโอมก็ฝากขอความช่วยเหลือมาผมพุ่งตรงผมก็ไปไถเนี่ยพี่ๆทั้งหลายเนี่ยน้องๆเนี่ยก็ได้มาคนละพันสามพันห้าพันหมื่นหนึ่งนะเขาก็โอนเข้าบัญชีคุณโอมไปเลยนะก็ช่วยเหลือเพราะคุณโอมเองเนี่ยก็ต้องเสียเวลาจากการทำงาน เดินทางขึ้นมาซึ่งไม่รวมเรื่องที่คุณโอมมาจับไอ้พม่ารามันด้วยนะไอ้พวกเนี้ยเขาก็ต้องเดินทางขึ้นมาเวลามาขึ้นศาลหรือว่ามามาให้ปากคำตำรวจอะไรเนี่ยเออผมก็ ไถๆเพื่อนฝูงพวกเนี้ยก็ขอบพระคุณแทนคุณโอมด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ผ่านทางผมคือเข้าบัญชีคุณโอมไปเลยนะโดยตรงนะหลายคนคงรู้นะคนที่ที่ ช่วยเหลือเป็นกำลังใจเพราะว่าเขาก็ต่อสู้อยู่กับ ผู้มีอิทธิพลของประเทศอ่ะ ชั้นสิบสี่มันเป็นเดนนรกอ่ะอย่าไปเรียกมันนักโทษเทวดาไม่เคยออกจากปากผมนะมันต้องเป็นนักโทษเดนนรก อืมนี่ขนาดว่าพี่นิพิฏฐ์เนี่ย อาสามาทำคดีนี้โดยตรงอ่ะ อืมไม่ธรรมดาแล้วพี่นิพิฏฐ์บอกเลยอย่าพูดมากไม่ต้องพูดเลยนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวเสียรูปคดีแต่ว่ามาแจ้งให้ทราบว่าเออขอบคุณญาติมิตรแฟนเพลงทั้งหลาย